ครับก็มาอยู่กันแล้วครับอีกครั้งหนึ่งคลิปสาวครับ ครับทางช่องปานเลื่อยยนต์ซิ่ง แมคโครด่วนครับ ก็มาอัปเดต สวนปาล์มครับ เรียกว่าก็ได้ อัปเดตไปให้แต่ก่อนทำถนนครับ นี่ก็ทำถนนในป่าปาล์มเสร็จแล้วก็ทำพอให้พอรถวิ่งได้ครับ ตรงไหนเป็นที่สูงครับ ปรับให้เป็นที่ต่ำ ตรงไหนที่ต่ำครับ ปรับให้เป็นเนินสูงขึ้นมาครับ ครับ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว หลังจากเรียกว่าเป็นป่าปาล์มไม่มีถนนครับ จะพาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก็รถวิ่งได้แล้วครับเตียน นี่เป็นต้นไม้ก็อยากต้นกูหวาครับ ไม่ได้ปลักลงเลยครับ เรียกว่า ไว้ก็กินพื้นที่ปาล์มครับ นี่ครับก็เป็นตัวถนนเรียกว่า ผลงานออกมาก็ถือว่าพอใจครับ พอใจแบบนี้ มีหนึ่งสาย แล้วก็หลังโน้นอีกหนึ่งสายครับ ก็ว่างๆก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันครับ ปาล์มทลายเต็มข้อครับ แต่ว่าปาล์มค่อนข้างจะขาดปุ๋ยสักนิดครับของผม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณ 7-8 เดือนแล้วแหละครับรอบนี้ นี่ก็ปรับไปมั่งครับ นี่ก็ทำมาสุดเต็มนี้ครับถนน นี่ก็ถนนอีกสายหนึ่ง ใส่ขี้วัวครับ มีอะไรก็ใส่อันไปก่อนครับ ให้ต้นปาล์มได้กินบ้างครับ นี่ถนนอีกหนึ่งสาย ก็เอาตามสภาพพื้นที่ครับ ทำให้พอรถวิ่งได้ครับ ให้พอได้กลองตัวครับเวลาแทงปาล์ม ไม่เสียเวลาครับเพราะรถถ้าว่ารถวิ่ง ทำส่วนรถในส่วนปาล์มนี่ต้องทำ ออกเว้นออกครับ เริ่มรกแล้วครับ ได้เวลาทำกัน ตักตั้งตักกล่าวเราครับ เนี่ยปาล์มบอกว่ามันไม่ถึงปุ๋ยครับ ตาไล่มันไม่ใหญ่ครับ แต่ก็ถือว่ายังมีตาไล่อยู่ครับ ตอนนี้เรียกว่าน่าจะเอาออกเลยครับแต่ไม่ได้ปลักลงเสียดายครับ ไปเอาเหล็กเหลืองมาตัดครับ เนี่ยครับ ถือว่า ได้อีกหนึ่งซิงเกิลครับได้อีกหนึ่งผลงาน <coughs> ที่น่าพอใจครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ปรับปรุงรถปั๊ม หลังจากนี้ก็ต้อง เก็บตังค์ได้ปุ๋ยครับซื้อปุ๋ยได้เรา ซื้อปุ๋ยได้ สี่รอบหรือว่าห้ารอบครับ ก็ได้แต่นุ่น ช่องใต้ครับ นี่ตรงนี้เป็นแยกไว้ครับ ตรงนู้นมันเป็นตีเบื้อแล้วครับรถปั่นเปื้อรถต้อยก็ได้ครับ ไม่ปัญหาครับตรงนู้น ได้ตามนี้ก็พอใจแล้วครับ ถ้าปากใต้อากาศปากใต้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เจ้าอีกา หลังจากที่ใจอัน สมบุกลำบันมาก็ทำการล้างเล็กน้อยครับแต่ว่า ยังมีช่วงล้างนิดกันครับ ที่ไม่ได้ล้าง แต่ว่าเคลียร์ดินออกหมดแล้วครับ เจ้า XCMG ครับ กับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากับการ อัปเดต สวนป่าไม้เปื่อนได้รับชมกันกับหลังจากที่ ได้ปรับปรุงทางไปครับ ก่อนทำทางก่อนทำถนนแล้วก็หลังจากทำถนนครับ ความเปลี่ยนแปลงก็มีครับ ครับคลิปนี้ก็ตั้งจองไปเลื่อยยนต์ซิ่ง แบคโคด่วนก็ ต้องก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันครับ ครับคลิปนี้ก็ ต้องฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกันครับ หลังจากที่ห่างหายไปกันนานครับเป็น2-3 เดือนครับไม่ได้ทำคลิป ยุ่งๆครับ ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ